สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม PjMok Channel ท่านผู้ชมครับเคยเป็นสิวกันบ้างไหมครับถ้าเป็นสิวแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งอึดอัดเหลือเกินหน้าฉันนี่ทำไมตลกแบบนี้กลัวแบบเพื่อนจะทักอะไรแบบนี้บ้างไหมครับถ้ามีวันนี้ทางช่องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสิวนี่นะครับจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย อย่างที่ว่าแหละครับสิวเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ต้องการเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะบางคนเนี่ยเป็นสิวแล้วตามมาคือการเป็นแผลเป็นนะฮะบางคนเนี่ยนะฮะเป็นสิวหนักมากเลยจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นสิวอันไหนเป็นหนังหน้าแล้วนะครับแยกไม่ออกเลยวันนี้นะฮะทางช่องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ6วิธีลดสิวเสี้ยนบนใบหน้าครับจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยเรื่องที่1นะฮะต้องดื่มน้ำเยอะๆในแต่ละวันเพราะการดื่มน้ำนะฮะจะสามารถช่วยล้างสารพิษในร่างกายออกไปได้เพราะหากดื่มน้ำน้อยนะฮะสารพิษจะตกค้างในร่างกายและอาจจะส่งผลกระทบต่อใบหน้าของเรานั่นเองครับเรื่องที่2นะฮะล้างหน้าด้วย cleanser สูตรอ่อนโยนทุกวันหรือว่าสครับหน้าก็ได้นะฮะอย่างนั้นเนี่ยสัปดาห์ละ3ครั้งอย่างที่ทราบกันแล้วครับว่าสิวเซียนเนี่ยเมื่อปล่อยไว้นานๆจะกลายเป็นสิวอักเสบพอมันอักเสบมันก็จะเป็นตุ่มหนองๆนะฮะแล้วเราก็ชอบไปแกะเล่นกันสนุกสนุกนะฮะแกะไปแกะมาเลือดไหลออกมาโอ้โหสะใจเลยครับสิวเป็นไงละมึงแต่หารู้ไหมหลังความสะใจมักมีร่องหลุมตามมานะครับลองให้โฮเลยครับอย่างนี้เรื่องที่3นะฮะอบไอน้ำต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบการอบไอน้ำสามารถใช้เป็นน้ำอุ่นแทนได้นะฮะโดยวิธีการก็ไม่ยากอะไรมากมายครับผมเพียงแค่เอาถุงพลาสติกหรือถุงแกงนี่แหละครับเอาไปใส่น้ำอุ่นๆแล้วก็มาประคบบนใบหน้าอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ใช้วิธีการใช้เครื่องอาบน้ำอุ่นครับเปิดน้ำอุ่นๆแล้วก็มาล้างหน้าเบาๆแบบนี้นะครับจะสามารถทำให้สิวเซียนนั้นหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยย้ำว่าน้ำอุ่นนะฮะบางคนก็อุ่นไปถูไปถูมาหนังหน้าลอกเลยนะครับบางคนสะใจนะฮะนึกว่าสิว ถูไปถูมาเลือดไหลนะครับมึงวิธีที่4นะฮะคือการมาร์กหน้าด้วยเปลือกส้มเปลือกมะนาวแบบสับละเอียดนะฮะโดยวิธีการก็ไม่ยากครับนำเปลือกส้มหรือมะนาวนี่แหละมาบดรวมกันครับจากนั้นก็ทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วนำมามาร์กหน้านะครับจากนั้นก็ไปล้างหน้าออกทำให้สิวเส้นนั้นหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเช่นกันครับเรื่องที่5นะฮะสำหรับคนที่ชอบเครื่องสำอางนะฮะต้องใช้เครื่องสำอางบางชนิดในการยับยั้งน้ำมันเป็นเครื่องสำอางที่ไม่พึงประสงค์นะครับโดยใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะฮะเพื่อป้องกันน้ำมันที่ไม่พึงประสงค์จากเครื่องสำอางที่เรานั้นใช้อยู่ทุกวันนั่นเองครับเรื่องที่6นะฮะคือการใช้น้ำผึ้งพอกบนใบหน้าสัปดาห์ละ4ครั้งและใช้มือนวดเบาๆนะครับสัก 2-3 ทีแล้วก็ล้างออกต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัว original นะฮะสำหรับบางคนที่มีสูตรส่วนตัวก็สามารถนำไปผสมได้นะครับอย่างเช่นนำน้ำผึ้งไปผสมโยเกิร์ตนมสดอะไรว่าไปครับบางเจ้าก็เป็นผงธนาคารนั่นเองครับแต่เอาเป็นว่าการรักษาผิวพรรณนะต้องอยู่ในเขตที่เหมาะสมไม่ใช่แบบนึกจะทาก็ทาแบบนี้นะฮะจากการดูแลจะกลายเป็นการทำร้ายแทนซะเองนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากๆฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ